คลิปนี้หลังจากที่กลับจากเที่ยวตาดสะแลนแล้วก็ กับตาดสะดีแล้ว ก็พอดีผ่านมา เห็นวิถีชีวิต พี่น้องลาวเทิงเดี๋ยวสิถ่ายให้ ท่านผู้ชมเบิ่งว่าวิถีชีวิตพี่น้องลาวเทิงเขาเป็นจั่งใด สบายดี เจ้าเจ้า ไม่เท่ากับเจ้าเอิ้นบ้านหยังนี่
บ้านนา
บ้านนา
บ้านตะนาง
บ้านตะนาง
เออ
โอ้นี่ก็ยังขึ้นกับเมืองเซโปนอยู่บ่เนี่ยไม่เท่า ไม่เท่าอยู่บ้านเลย
บ้านตะนางอยู่บ้านตะนาง
อยู่บ้านนี่โอ้ เดี๋ยวจะขอเบิ่งเด้อขอเที่ยวชมเด้อไม่เท่าเด้อ
เออ
บ่เคยเห็น
เออเคยเห็น
โดย ขอถ่ายรูปถ่ายหยังก็ได้บ่ไม่เท่าได้เนาะขอบใจขอบใจ
ถ่ายรูป เออ เออก็ใช่
<laughs> นี่วิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าลาวเทิงนี่ขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นว่าถ่ายได้ เดี๋ยว สิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ นี่ <laughs> มีหมูนี่เลี้ยงเฮือนหลังนี้เลี้ยงหมูนั่นน่ะ นี่อะไร นี่ก็เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายอีหลีท่านผู้ชม คิดฮอดสมัยยังน้อย นี่ ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิ บาง คนเขาเจ้าก็สิอาจบ่เข้าใจภาษาเรา นี่คือวิถีชีวิตยามแลง ของพี่น้องชนเผ่าลาวเทิง นี่ก็ตักน้ำนึ่งข้าวอาบน้ำ <laughs> สบายดี สบายดี ขอเบิ่งขอชมหน่อยเด้อไม่เท่าเด้อโดย บ่เคยเห็น โดยขอถ่าย โดยบ้าน เพิ่นเอิ้นบ้านหยังได้เนี่ยแม่ อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังนะ
บ้านตะนาง
บ้านตะนาง
เออ
บ้านตะนางเมืองเซโปน <laughs>
ไม่ได้ไปจักเทื่อ
จัก <laughs> ในบ้านมีจักหลังคาเฮือนนี่
ไปจัก
30โอ้36หลังคาเฮือน
เบิ่งเฮือนนะลูกเอ
โด
อ
ยขอเบิ่งขอชม <laughs> บ่เคยเห็นมาแต่อู้คำม่วนคำม่วน
เออ
บ่เคยเห็นสบายดีสบายดี
ดี
โดย
ดี
มาแต่คำม่วนบ่เคยเห็นอยากขอเบิ่ง
ถ่ายหมด
โดย
ผู้
ทั้งหมด33หลังคาเฮือนเนาะโอ้
นั่นแหละหน่วย
โดย
ก้อนจูนเลยนะ
โอ้
แค่ตะกอง
เลี้ยง นี่ก็เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายเพิ่นสบายดีสบายดี <laughs> สบายดี อันนี้ เด็กน้อยลูกหลานเพิ่น <laughs> หมู นี่ก็เป็นวิถีชีวิตที่แบบ เรียบง่าย เอ้ย โอ้ อยู่ทางภูก็มีเนาะเฮือน พี่น้อง เลี้ยงหมู
ดูไป
เออ <laughs> ตามสันภูก็มีเฮือนคน นี่เด็กน้อยเพิ่น ย่างตามหลังมา เนาะ นี่ล่ะ <laughs> เออ ชื่อหยังลุงชื่อหยัง
เฮา
ชื่อ
ซื้อเฮานี่
อ่า
ฮัก
ชื่อฮัก
เออ
โอ้นี่ชื่อต้อยต้อย
ต้อย
ต้อย เดี๋ยวขอย่างส้มได้บ่
ได้
ได้เนาะ
อืม
เพิ่นว่าได้เพิ่นอนุญาต
เออพอแล้วบ่ได้กินพอกิน
ไป นี่บ่ ไปทางนี้เนาะ
มาละละมาเจ้าติก
นี่ เป็นวิถีชีวิตแบบลาวดั้งเดิม นี่คือบ้านตะนางบ่ บ้านตะนางเนาะ เมืองเซโปนแถบ ที่ชายแดนเวียดนาม แขวงสะหวันนะเขต เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบ้านนี้แบบ นี่ <laughs> สัตว์เลี้ยงหลายเนาะบ้านนี้เลี้ยงแบ้ หลักๆก็คือเลี้ยงแบ้เลี้ยงหมู แล้วก็เลี้ยงงัว เลี้ยงควายเนาะ เออ <laughs> พี่น้องชนเผ่าลาวเทิง ก็เจ้าจะมีภาษาปากเว้าเป็นของตัวเอง ก็บางคนก็เข้าใจภาษาลาวบางคนก็บ่เข้าใจ ก็เจ้ามีภาษาปากเว้าเป็นของตัวเองนี่มีห้วยเนาะผ่าบ้านนี่คือวิถีชีวิตก็ที่บ่วุ่นวายบ้านนี้คักอีหลีเป็นวิถีชีวิตที่หาชมได้ยากแหละท่านผู้ชม <laughs> แต่ส่วนหลายพี่น้องชนเผ่าลาวเทิงเราสิอยู่ตามเขตนั้นชายแดนเวียดนามเนาะหลักๆก็อยู่ที่สะหวันนะเขตกับแขวงคำม่วนที่ว่าหลาย <laughs> สบายดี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  <laughs> ขอมาเที่ยวชมเนอะบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นมาแต่แขวงคำม่วนบ่เคยเห็น <laughs> นี่เด็กน้อยหลายนะบ้านนี้เอาอันผ้าไม้เฮ็ดฝากระตาดบ่ฝาเฮือนโอ้นี่เพิ่นกำลังเหลาไม้เฮ็ดฝาเฮือนเนาะส่วนหลายเขาเจ้าจะเอาไม้สานฝากระต่ายเฮ็ดฝาเฮือนนี่โอ้เทิงภูพู้นก็มีเฮือนอีกเนาะสบายดี <laughs> นี่ตามที่พวกเราสังเกตที่หลายๆบ้านผ่านมานี่อยู่กองตารางเฮือนเขาเจ้านี่จะมีฟืนเนาะเนี่ยสังเกตว่าแต่ละหลังคาเฮือนจะมีฟืนอยู่เต็มเลยเต็มหลังคา สบายดี <laughs> สบายดีสบายดี หลังนี้ก็มีฟืน บ้านนี้มีโรงเรียนบ่
บ่มี
บ่มีเด็กเด็กน้อยได้เรียนหนังสือบ่
อ้อเฮียนอยู่บ้านฮ้อ
พุ่น
บ้านฮอ
โอ้ไปเรียนอยู่บ้านหอ ไปเรียนอยู่บ้านเดียวกันเนาะ อ่าๆๆ <laughs> งัว นี่ฟืนอยู่ใต้ตาราง หาเบิ่งยากแล้วท่านผู้ชม นี่วิถีชีวิตที่ เรียบง่ายเนาะสมัย ก่อนเนี่ยเขาเจ้าก็จะใช้ไม้มุงหลังคาเรือนเนาะแต่ว่าสมัยปัจจุบันนี้ก็ สังเกตเบิ่งหลายๆหลังคาเรือนก็ มี จะ สังกะสีแล้วก็มีกระเบื้องแล้วก็เริ่มทันสมัย แล้ว นี่ ตามที่เพิ่นบอกว่าในบ้านนี้ทั้งหมดมี33หลังคาเรือน เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแบบ รอบๆเลย เบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้า เชื่อว่าอันต่อหน้าอาจจะ บ่ค่อยมีให้เห็นแล้วแต่คลิปนี้จะเป็นคลิป ที่ว่ากรณีศึกษา ให้ท่านผู้ชม ให้ลูกหลานได้เบิ่งกัน <laughs> สบายดี สบายดีสบายดี <laughs> ขอเบิ่ง ขอชมบ่เคยเห็น มาลิ้นมาเที่ยว
บายบายเอ้ย
ขอ อ่า อันนี้มาแต่แขวงคำม่วน <laughs> บ่เคยเห็น โดยโอ้นี่หลังนี้มีครก
บายบายเอ้ย
โดย
กินข้าวมา
ขอบใจ โดยกินแล้ว <laughs> นี่เพิ่นเอิ้นกินข้าวเนาะเพิ่นใจดีเอิ้นกินข้าว แต่ว่าเรากินแล้ว โอ้บ่ได้ตำข้าวบ่
ตำเลย
ตำแล้วแล้วเนาะโอ้เสียดายเฮามา
เราทุกยากล่ะ
โดย โอ้
ทุกยากลูกเอ้ย
มีหมาไก่ แม่บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่
บ่
แม่บ่มีเนาะ มีแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เออ เป็ดแล้วบ่มีเลี้ยงอยู่ไก่
มีไก่โอ้ ລູກຫຼານໄປຮຽນໜັງສືບໍ່ແມ່
บ่มีเลยลูกลูกแล้วบ่มี
ໂອ້ບໍ່ມີລູກ
เออแม่ก็แดง
ໂອ້ <laughs>
<laughs> โอ้ทุกอย่างลูกก่อนเออ
ຢູ່ສອງຜົວເມຍບໍ່
ฮะ
ແມ່ຢູ່ກັບໃຜ
แม่กับผัว
ໂອ້ຢູ່ກັบຜົວ
ผัวแล้วบ่มีลูก
ບໍ່ມີລູກ
เมียแล้วบ่มีลูก
ໂອ້ໂດຍໂດຍໂດຍແມ່ ກໍແດງ
ทุกยาก
<laughs>
ลำบากเลย
ໂດຍໂດຍໂດຍຂອບໃຈເດີ້ແມ່ເດີ້ຂໍຍ່າງ ເບິ່ງເດີ້
เออ เออ
ໂດຍໂດຍໂດຍຂອບໃຈຂອບໃຈ
เออมันสบายล่ะ
ໂດຍໂດຍໂດຍໂຊກດີເດີ້ແມ່ເດີ້
เออ
ໂຊກດີໂຊກດີ
เมื่อเลยดีไอ้น่า
ໂດຍໂດຍນີ້ເພິ່ນກໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນເຮົາ <laughs> ທີ່ແບບວ່າວິຖີຊີวิตສະບາຍດີສະບາຍດີສະບายดี นี่สังเกตว่าเนาะใต้ตารางเฮือนก็จะมีฟืน <laughs> หมาเฮาสบายดี ขอเบิ่งขอส้มบ่เคยเห็นมาไกลมาไกล <laughs> ขออนุญาตเด้อเออเลยอ๋อโอ้บ้านนี้มีการเจาะน้ำบาดาลให้ ตามที่เขียนจากป้ายเพิ่นเขียนว่าการก่อสร้างบาดาลสหภาพเออรปสนับสนุนโดยโครงการอาฮันโดยผ่านองค์การสุภนิมิตสากลประจำสปปลาวให้ทุนโดยสหภาพเออรปอ๋อนี่คือเป็นน้ำบาดาลที่เพิ่นมาช่วยเหลือสบายดี <laughs> สบายดีสบายดีโดยโดยโดยมาขอชมเด้อบ่เคยเห็น <laughs> โดยโดยนี่โอ้หลังนี้มีผู้สาวหลังนี้เนาะอืมนี่หลายหลายนี่หลังนี้เลี้ยงหมูนี่สังเกตข้างๆเฮือนไฟก็จะมีเล้าข้าวไปเบิ่งกันต่อ หลังๆนี้มีครกสบายดีสบายดี <laughs> มาขอเบิ่งเด้อบ่เคยเห็น มาแต่คำม่วนแขวงคำม่วน ขอชม ขออนุญาตเด้อ <laughs> อันนี้ นี่เนาะพี่น้องก็ประเพณีลาวเฮาไปมาลาครอบเห็นกันก็ยกมือทักทายสบายดี เพิ่นก็บ่ว่าหยังเนาะเพิ่นก็อนุญาตให้ถ่าย ขอเพียงว่าเรามีความจริงใจต่อเพิ่น เพราะว่าพี่น้องชนเผ่าลาวเทิงนี่เพิ่นเป็นชนเผ่าที่แบบมีความจริงใจซื่อสัตย์เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มักคนตั๋วสบายดีสบายดีสบายดีบ่ขอเยี่ยมชมเด้อบ่เคยเห็น <laughs> โอ้พ่อบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่พ่อบ่มีงัวมีควายบ่โอ้อยู่ไสก็มีบ่ว่าจะเป็นชนเผ่าใดเนาะก็แม่นคนลาวเราหมดคนลาวชีวิตบ้านหลังนี้เห็นแม่เฒ่านั่งอยู่ <laughs> ทักทายแม่เฒ่าก่อนเนาะสำบายดีสำบายดีแม่เฒ่าสบายดี <laughs> โดยแม่เฒ่ากำลังกินข้าวบ่แม่เฒ่าเพิ่นเอิ้นกินข้าวมาขอเยี่ยมชมบ่เคยเห็น มาแว่ลิ้นแว่ชมโดยแม่เฒ่าเพิ่นกินข้าวตอนนี้เรายืนอยู่สันภูเดี๋ยวเราสิถ่ายภาพมุมสูงจากสันภูลงไปให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเฮือนเขาเจ้าเนี่ยแต่ส่วนหลายพี่น้องชนเผ่าลาวเทิงเฮานี่จะมักอยู่ตามภูเนาะตามแถบชายแดนเวียดนามแล้วก็อยู่ตามห้วยบ่อนใดที่มีห้วยผ่านเนี่ยเขาเจ้ามักอยู่หั้นเพราะว่าเขาเจ้าอาศัยติดพันกับธรรมชาติเพื่อว่าเป็นแหล่งอาศัยธรรมชาติเพื่อว่าเป็นแหล่งทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงสัตว์ สำหรับอันเด็กน้อยอยู่บ้านนี่ก็ไปเข้าโรงเรียนอยู่บ้านอื่น บ่เฉพาะแต่บ้านนี้เนาะพี่น้องที่ว่าลาวเทิง อีกหลายๆบ้านตามเส้นทางเมืองเซโปนสู่จุดสุมเขตตาดสะแลนตาดสะดีนี่ก็ย้ายไปตามสองข้างทางก็ล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้องชนเผ่าลาวเทิง เขตเมืองเซโปนแถบชายแดนเวียดนามสำหรับพี่น้องชนเผ่าลาวเทิงเฮานี่ส่วนหลายเพิ่นก็จะตอนแลงมาเพิ่นก็จะตำข้าวเนาะแล้วก็ให้อาหารสัตว์แต่ว่าแล้วก็เพิ่นก็จะอาบน้ำเพิ่นอาบน้ำห้วยเนาะเดี๋ยวสิซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่านี่เนาะคือเพิ่นนี่เพิ่นกำลังอาบน้ำนี่เนาะ <laughs> ถึงภูนี่ก็ยังมีอีกสองหลังนี่นี่เนาะอันนี้น่าจะเป็นคอกแบะเป็นคอกแบะหรือว่าคอกสัตว์นะนี่ผู้สาวเพิ่นไปอาบน้ำมาเอ๊ะโอ้เด็กน้อยหลาย <laughs> บ้านเนี่ยเดี๋ยวเราสิได้เวลากลับแล้วเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปเยี่ยมยามพี่น้องชนเผ่าลาวเทิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีสิ่งที่เป็นความรู้สิ่งแปลกใหม่แล้วก็เป็นวิถีชีวิตเดี๋ยวเราสิมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งขอขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่ารับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าขอขอบใจเด็กน้อยเพิ่นบ่เคยเห็น <laughs> ขอบใจท่านผู้ชมลาก่อนเนาะ